มุทิตาจิต กษิณานุสรณ์ร้อยรักดวงใจแม่พิมพ์มหาหงส์รองศาสตราจารย์ดร.นิตยา ตากวิริยะนันท์ รองศาสตราจารย์ดร.นิตยา ตากวิริยะนันท์เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 เป็นบุตรสาวคนโตของนายคิงกังแซ่แต้ และนางมุ้ยเฮียงแซ่แต้ มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน ภูมิลำเนาบ้านเกิดอยู่ที่บ้านหม้อ จังหวัดกรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอมาตยกุล และโรงเรียนเทศบาลราชบพิตร ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทอง จากวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย ซึ่งขณะนั้นเป็นสถาบันสมทบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้รับรางวัลผู้สำเร็จการศึกษาพยาบาลศาสตร์ ที่มีคุณสมบัติดีเด่น ทั้งด้านความรู้ ความประพฤติ และการปฏิบัติการพยาบาล จากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2525 และสำเร็จการศึกษาหลักสูตรคหกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาพัฒนาการเด็กและครอบครัว เกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทอง จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ต่อมาในปีพุทธศักราช 2534 ได้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต พยาบาลศาสตร์ โดยได้รับรางวัลเกียรติบัตรผู้เรียนดีคะแนนยอดเยี่ยม จากมหาวิทยาลัยมหิดล หลังจากนั้นได้ทุนลาศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก จนสำเร็จการศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาล หลักสูตรนานาชาติ และหลักสูตรร่วมกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ในปีพุทธศักราช 2549 จากมหาวิทยาลัยมหิดล โดยได้รับรางวัล D-Lit Award Academic Years 2006 ซึ่งจากประวัติการศึกษาทั้งหมด เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า รองศาสตราจารย์ดร.นิตยา ตากวิริยนันท์เป็นผู้ที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมในทุกหลักสูตร ซึ่งเกิดจากความมุ่งมั่น ตั้งใจอย่างแท้จริงในการศึกษา เพื่อนำความรู้ทั้งหมดมาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพพยาบาล และสถาบันการศึกษาพยาบาล ให้เกิดความก้าวหน้า และเป็นที่ยอมรับของสังคมต่อไป สำหรับประวัติการทำงานของรองศาสตราจารย์ดร.นิตยา ตากวิริยนันท์นั้น หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ท่านได้เริ่มต้นชีวิตการทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพ ประจำสถานีกาชาดที่ 10 หัวหิน กองบรรเทาทุกข์สภากาชาดไทย ในปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2528 ต่อมาได้โอนย้ายตำแหน่งมาเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในช่วงปีพุทธศักราช 2529 ถึง 2542 และได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หลังจากนั้นได้โอนย้ายมาเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 จวบจนถึงปัจจุบัน นอกเหนือจากการรับบทบาทเป็นอาจารย์ผู้สอนในคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับนักศึกษาทุกระดับแล้ว รองศาสตราจารย์ดร.นิตยา ตากวิริยนันท์ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยพัฒนางานด้านวิชาการให้กับคณะพยาบาลศาสตร์ โดยการดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการ ประธานบัณฑิตศึกษา และประธานหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิต คณะพยาบาลศาสตร์ ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2545 และเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบัน รองศาสตราจารย์ดร.นิตยา ตากวิริยนันท์เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆ ในการเป็นอาจารย์ที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และทุ่มเทให้กับงานที่รับผิดชอบเสมอมา รวมทั้งประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรม จริยธรรม มีความโปร่งใส ยืนหยัดอยู่บนหลักการแห่งความถูกต้อง รวมทั้งมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทางด้านวิชาการ มีการสร้างผลงานวิจัย ตำราทางวิชาการที่มีคุณค่ายิ่ง เพื่อช่วยพัฒนาองค์ความรู้ให้กับบุคลากรทางด้านสุขภาพจิตและจิตเวช และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมวิชาชีพพยาบาล และสถาบันการศึกษาต่างๆ ในระดับประเทศ โดยได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆ มากมาย อาทิเช่น รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น สาขาการศึกษาพยาบาล ประเภทผู้บริหารการศึกษา จากสมาคมศิษย์เก่าสภากาชาดไทย ประจำปีพุทธศักราช 2554 ขณะเดียวกัน ท่านยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ ทางด้านบริการวิชาการแก่สังคม ในการช่วยพัฒนาสร้างความก้าวหน้าให้กับวิชาชีพพยาบาล โดยการเป็นวิทยากรให้กับสถาบันการศึกษาและโรงพยาบาลต่างๆ รวมทั้งการดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ ในกลุ่มผู้ติดยาและสารเสพติดระดับชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ประธานร่วมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลผู้ใช้ยาและสารเสพติด สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด บรมราชชนนี กรมการแพทย์ ร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเป็นประธานร่วมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลสุขภาพจิต และจิตเวชเด็กและวัยรุ่น สถาบันราชานุกูล กรมสุขภาพจิต และคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จนเป็นที่ยอมรับแห่งวงการวิชาชีพการพยาบาลของประเทศไทย ธัญรักษ์อวอร์ดดีเด่น ด้านการบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ บรมราชชนนี กรมการแพทย์ ประจำปีพุทธศักราช 2560 และรางวัลพยาบาลดีเด่น สาขาการศึกษาพยาบาล ด้านอาจารย์พยาบาล จากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช 2561 ในช่วงตลอดเวลาของชีวิตการทำงาน รองศาสตราจารย์ดร.นิตยาตากวิริยะนันท์ได้รับผิดชอบภาระหน้าที่มากมายในบทบาทของนักวิชาการ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงประจักษ์ชัด นอกเหนือจากบทบาทนักวิชาการแล้ว ท่านยังคงใช้เวลานอกเหนือเวลางาน ในการรับบทบาทของลูก ผู้ซึ่งมีความกตัญญูกตเวทีอย่างล้นเหลือ ในการให้ความเคารพ และดูแลบิดามารดาได้อย่างดีเยี่ยม มิได้ยิ่งหย่อนไปกว่าการทำงาน ในบทบาทนักวิชาการ ตลอดจนเป็นที่พึ่งให้แนวทางคำสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่น้องๆในครอบครัว และน้องๆผู้ร่วมวิชาชีพในคณะพยาบาลศาสตร์อย่างเสมอมา 21 ปีผ่านไปช่างไวนัก ต่างประจักษ์คุณความดีมีล้นเหลือ สองมือสร้าง ทุ่มแรงใจ ร่วมจุนเจือ จิตเอื้อเฟื้อเมตตาพาจดจำ เป็นแบบอย่างนักวิชาการสุดล้ำเลิศ องค์ความรู้ก่อเกิดทุกแห่งหน สร้างผลงานสร้างชื่อสู่สร้างคน ลูกศิษย์ล้นเดินตามทางครูสร้างมา คุณธรรมนำทางสร้างความคิด ใช้ชีวิตยืนหยัดหลักธรรมสอน ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดมิสั่นคลอน แก้ปัญหาเป็นขั้นตอนอย่างรู้จริง กตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง เสริมพลังแห่งความดีที่สร้างสม ปัญญาล้ำรอบคอบและเฉียบคม คำนิยมครูนิตยาตากวิริยะนันท์ ขอขอบคุณคุณความดีที่ท่านสร้าง ร่วมปูทางวางระบบการศึกษา มหาหงส์ซาบซึ้งใจเสมอมา ขอจดจำวันเวลาอยู่ร่วมกัน ขออำนาจคุณพระศรีที่ศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้ชีวิตท่านสุขสันต์ สุขภาพแข็งแรงทุกคืนวัน สำเร็จพันสมหวังดั่งตั้งใจ ด้วยรักและขอบคุณ พยาบาล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์